สวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชยอดและก็แฟนๆ
สวัสดีคร
เพจั
บ
ฟังด้วยหัวใจนะคะ ก็วันนี้คืนวันอาทิตย์นะคะ กลับมาพบกับเรา 2 ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นตาครูโจ้เนาะที่จะมาพูดหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเข้าใจความสูญเสียนะคะ อันนี้ก็ขอแชร์สไลด์เนาะเผื่อจะช่วยให้ คิดตาม สิ่งที่นำเสนอได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค เปิดสไลด์จบเข้าก่อนนะคะ ตอนนี้โค้ชยอดเห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นครับ เห็นชัดเลย
โอเค ค่ะ ก็วันนี้ มานำเสนอเรื่องนี้นะคะ จากที่โค้ชยอดพูดเรื่องของการแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ ครูโจ้เองก็เพิ่งเจอกับการสูญเสีย มาสดๆร้อนๆเหมือนกัน ก็คิดว่าอันนี้เราก็อาจจะเป็นกระบวนการหนึ่งของเราที่จะ process ความรู้สึกอันนี้ของเราอย่าง ตรงไปตรงมาด้วยเช่นกันนะคะ ก็ อันนี้ขอเล่า ที่บอกว่าสูญเสียเนาะก็มีญาติท่านหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเสียชีวิตไป แล้วก็ ยังรู้สึก ก็ ผ่านเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังรู้สึก เสียใจ เราไม่ถึงแม้จะไม่ได้สนิทมาก แต่ก็เป็นญาติที่สำคัญคนหนึ่ง เพราะว่าช่วงเวลาที่เหมือนบาง ช่วงเวลาที่เรา เสียศูนย์ไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็หมดความมั่นใจในตัวเอง ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ว่าญาติท่านนี้เป็นผู้ที่ยังเชื่อมั่นในตัวเรา เชื่อว่าเราจะฟื้นกลับคืนมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งได้ แล้วก็เลยพอสูญเสียไปก็รู้สึกเป็นการสูญเสียที่ ทำใจลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็เชื่อว่าแฟนเพจของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆครอบครัวของทุกๆท่านเองก็คงจะเคยเจอกับความสูญเสียนะคะ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ สเต็ปแรกที่สำคัญนะคะ ก็คือเราควรจะเข้าใจกับความสูญเสีย จะสามารถทำช่วยเราเนาะให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้ไปได้นะคะ งั้นขอไปต่อเลยนะคะ ก็อันนี้อาจจะชวนคิดนะคะ แล้วก็ฝากโค้ชยอดลองชวนคิดว่าคิดมีความเชื่อยังไงนะคะ
ครับ
กับแต่ละท่านนะคะ มีความเชื่อเรื่องความสูญเสีย สิ่งความเศร้าโศก ความรู้สึกเจ็บปวดของเรานะคะ คิดว่ามันสามารถเลือนหายไปได้ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
สำหรับโค้ชยอนแล้วเนี่ย ก็คือมันก็ทั้งสองอย่างเนาะแล้วก็หวังว่า คือสิ่งเหล่านี้มันคงจะ หายไปได้จากไปได้แล้วก็เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปของแต่ละช่วงเวลาด้วยเนาะในช่วงหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห โลกจะถล่มทลายมันโอ้โหแย่จังเลยมันนั่นจังเลยแต่ว่าหลังจากที่มี new information เนาะ ข้อมูลใหม่เข้ามาเนี่ยมนุษย์ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน รูปแบบการมอง มุมมองที่เรามีต่อสิ่งนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆตามกาลเวลาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ครับคุณโจครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่โค้ชยอดบอกเนาะว่าความรู้สึกเศร้าโศกตอนแรกที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ยมันหนักหน่วงพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็จริงๆแล้ว หลายคนพยายามต่อสู้กับมัน แล้วก็พยายามคิดว่าจะกำจัดมันไปเนาะแต่ว่าการที่จะกำจัดยิ่งเราพยายามจะกำจัดหรือต่อสู้เนี่ยค่ะ ยิ่งทำให้มันยากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ว่าการที่เรา ค่อยๆย่อยความรู้สึกเหล่านี้ของเราที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า process นะคะ มันมีกระบวนการของมัน เราค่อยๆ ที่จะเปิดใจกับมันนะคะ เราก็จะเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็เข้าใจมัน เราก็จะ สามารถเยียวยา แล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้ไปได้นะคะ โดยในเรื่องของ ความสูญเสียเนาะ ความรู้สึกโศกเศร้ากับการสูญเสียนะคะ มีนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้เขียนหนังสือไว้ตั้งแต่ปี 1969 แล้วนะคะ นานพอสมควรเลย แต่ว่าเป็นทฤษฎีเป็นโมเดลคลาสสิกที่ยังช่วยให้เราเข้าใจกับการสูญเสียได้มากนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็น 5 ระยะของการสูญเสียนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ อันนี้ลองนึกถึงทบทวนถึงการสูญเสียของเราที่เคยสูญเสียขึ้นมาก่อนนี้ก็ได้นะคะ โดยเปิดใจเนาะไม่ต้องพยายามไปต่อสู้ และอย่างที่บอกบางครั้งการสูญเสียเนี่ยมันมาจากความรู้สึกคุณค่ากับสิ่งที่เราสูญเสียไปด้วย ไม่มีความสูญเสียไหน ความเศร้าโศกไหนที่เป็นเรื่องงี่เง่านะคะ อันนี้อาจจะ โค้ชยอดไม่แน่ใจเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Cast Away ไหมคะ ที่ทอมแฮงค์เล่น
อ่าใช่ที่ไปติดเกาะใช่ไหมครับดูครับ
ใช่ค่ะใช่อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่เราจะเข้าใจเกี่ยวกับการสูญเสียนะคะ และก็อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรงี่เง่าเลยถ้าเกิดนึกถึงฉากที่วิลสันก็คือลูกวอลเลย์บอล ที่ติดเกาะด้วยกันหลายปีเลยนะคะนาทีนั้นนั่นที่ วิลสันหลุดจากเชือกที่ผูกเอาไว้แล้วก็ลอยไปในทะเลนะคะแล้วก็ถ้าใครจำฉากนั้นได้ จะรู้สึกถึงความสะเทือนใจ ซึ่งบางทีอ่ะเราบอกว่าเอ๊ะมันคือลูกวอลเลย์หนึ่งลูก มันดูงี่เง่าจังเลยคุณมาเสียใจกับลูกวอลเลย์นะคะหรือบอกว่าไปซื้อเอาใหม่ก็ได้บนโลกใบนี้มีเป็นล้านล้านลูก แต่คุณค่าทางจิตใจเนาะที่มันส่งผลกระทบให้เกิดความสูญเสียนี้นะคะจริงๆแล้วมันยิ่งใหญ่มหาศาลเกินที่เราจะประเมิน ไม่สามารถเทียบกันได้เนาะแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปนะคะ โดยที่บอกนะคะว่า5ระยะนี้นะคะจะมีระยะแรกก็คือการปฏิเสธ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอาการช็อก อาจจะเหมือนในหนังที่เราเห็นเนาะบางคนช็อกแล้วก็หมดสติไปเลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาหลายวันกว่าจะฟื้นขึ้นมาหรืออาจจะไม่ได้เป็นการหมดสติแต่ว่าเป็นการรู้สึกมึน ชางงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไอ้ความรู้สึกสะเทือนใจที่มันเกิดเนี่ยมันเข้มข้นมันเจ็บปวดมากจนบางทีเราไม่สามารถจะรับแรงกระแทกแรงๆอันนี้ได้เราก็จะอยู่ใน stage ที่ปฏิเสธไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ และก็ไปจนถึง stage ที่2นะคะซึ่งก็คือความรู้สึกโกรธโกรธเคืองกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นการที่ไปโวยวายกับคนที่เรารักหรือกับตัวเราเองก็ตามโกรธทำไมฉันไม่ทำแบบนี้บางครั้งอาจจะตบตีตัวเองทำร้ายตัวเองก็เป็นได้นะคะ stage ที่3นะคะก็คือการต่อรอง ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะบางคนที่ต่อรองกับอะไรที่ไม่มีเหตุผลเช่น ถ้าเราเคยเห็นข่าวเนาะมีคนที่เก็บศพคนที่รักเอาไว้เชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมา หรือการที่ทำร้ายตัวเอง วิงวอนพระเจ้าว่าเอาฉันไปแทนได้ไหม หรือหลายๆอย่างนะคะที่บางครั้งไม่มีเหตุมีผลเลยแล้วก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราปฏิเสธ ความจริงที่มันเกิดขึ้นฉันน่าจะทำแบบนี้ฉันน่าจะทำแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นระยะที่เศร้าโศกเสียใจนะคะซึ่งเราจะทุกข์ทรมานใจอย่างมากอาจจะทำให้แปลกแยกตัวออกมาโดดเดี่ยวตัวเองนะคะหรือว่าถูกความรู้สึกของการสูญเสียเข้ามาถาโถมเรานะคะจนร้องห่มร้องไห้หรือว่าหมดกำลังใจที่จะทำอะไรก็ตามหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตนี้นะคะ ไปจนถึงระดับสุดท้ายก็คือการยอมรับ ก็คือเราจัดระเบียบตัวเองใหม่ แล้วก็ฟื้นคืนกลับมานะคะ ซึ่ง ในระยะต่างๆนี้นะคะ มันไม่ได้ไปเดินไปเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาจาก stage ที่ระยะที่1ไป2ไป3ไป4แล้วก็ไป5ไม่ใช่เสมอไปนะคะ บางคนอาจจะ ปฏิเสธแล้วก็มีการต่อรอง แล้วถึงจะมาโกรธ แล้วถึงจะมาเศร้า แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไปถึงระยะที่5ได้ บางคนอาจจะกลับไปกลับมาระยะที่1ถึง4อยู่แบบนี้นะคะ อาจจะไม่สามารถฟื้นคืนมาระดับที่5ได้นะคะ ก็เลยในช่วงหลังๆนักจิตวิทยาช่วงหลังๆเนาะก็เลยมาเพิ่มเป็น7ระดับแทนนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงแกประหว่าง4กับ5เนี่ยอยากไปถึง5ให้ได้มากๆ แต่ไปยังไงนะคะ ก็คือระดับที่6ก็คือเป็นการปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ ในระยะนี้ที่เราจะเริ่มปรับตัวขึ้นคือเราอนุญาตตัวเองให้ บรรเทาความทุกข์บรรเทาลงไปนะคะ บางครั้งที่เราเศร้าโศกเสียใจมากๆเนี่ย เราจะคิดวนใน stage ต่างๆเนี่ยกลับไปต่อรอง กลับไปโกรธใหม่ หรือกลับไปแยกตัวโดดเดี่ยว กลับไปกลับมาแต่เราไม่ยอมให้ตัวเองหลุดพ้นจากบาดแผลความเจ็บปวดอันนี้สักทีนะคะ ถ้าเรายอมที่จะอนุญาตให้ตัวเองได้เศร้าได้โกรธ ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนที่โค้ชยอดพูดเนาะการแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมานะคะ ไม่ไปเก็บไปกดไปกลั้นมันเอาไว้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้นะคะ และจากนั้นนะคะ ก็คือเป็นกระบวนการที่จะแก้ไข ปรับโครงสร้างภายในใจ ปรับมุมมอง เปลี่ยนความคิดของเรานะคะ จัดการแล้วก็เริ่ม new normal ซึ่งตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้กันแล้วนะคะ อย่างช่วงโควิดเนาะเราก็เจอการสูญเสียมามาก การที่เราจะยอมรับ ความธรรมดาใหม่ ในชีวิตของเรานะคะ จะเป็นส่วนที่ทำให้เรายอมรับกับการสูญเสีย และก็ฟื้นคืนนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรัก ความอาลัยอาวรณ์อาจจะไม่ได้หายไปตลอดกาลนะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนความอาลัยอาวรณ์นั้น เป็นการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเพื่อระลึกถึงคนคนนั้นนะคะ อย่างวิลสันเองนะคะ ก็ เป็นลูกวอลเล่ลูกหนึ่งเนาะซึ่งถ้าเราไม่ยอมรับ เราบอกว่าเราจะต้องเอาลูกวอลเล่ลูกนั้น ไม่ยอมปลดปล่อย ไม่ยอมให้ตัวเองพ้นออกมา ถ้าเราไม่ยอมให้ตัวเองนะคะ ได้เยียวยาแล้วก็ไม่ยอมโอกาสอันนั้นนะคะ ก็จะทำให้เราวนกลับไปกลับมาตั้งแต่ระยะที่1ระยะที่4อยู่แบบนี้นะคะ ไม่ผ่านไปสู่การยอมรับได้ แต่ถ้าเราสังเกตในเรื่องเนาะตอนท้ายเนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่มีวิลสันลูกใหม่ มีลูกวอลเล่ลูกใหม่นะคะ เขาเปิดใจที่จะยอมรับ New normal ความธรรมดาใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ มันก็จะผ่านการยอมรับ เราก็จะต้องใช้ชีวิตอีกแบบนึง แต่ว่าเราสามารถยังอาลัยอาวรณ์ยังคิดถึงเขาได้ ถ้าเห็นหลายๆคนนะคะ เขาเปลี่ยนความเศร้าโศกเนี่ยมาเป็นพลัง อย่างเช่นคนที่สูญเสีย ลูกจากโรคมะเร็ง เขาก็กลายมาเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ แล้วก็ต่อสู้กับโรคมะเร็ง เพื่อเยาวชนคนอื่นๆนะคะ เพื่อครอบครัวอื่นๆ ไม่ต้องมาเจอความเศร้าโศกแบบเขา อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ แต่เราไม่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนาะ แต่เพียงแค่ยอมรับความธรรมดาใหม่อันนี้นะคะ ก็จะสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตเราได้ แล้วก็จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้ไปได้ค่ะ โอเค ขอปิดสไลด์ก่อนนะคะ ซึ่งก็เหมือนพูดคนเดียวเลย คราวนี้เปิดโอกาสให้โค้ชยอดได้แชร์มุมมองบ้างนะคะ
<laughs> ครับ อืมครับก็ โค้ชยอดก็คิดว่ามนุษย์ทุกคนนะก็จะต้องอย่างที่พูดไปหลาย episode แล้วนะว่าเราต้องมีความรู้สึก ซึ่งบางทีเนี่ยคือด้วยโดยบริบททางโลกแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะรู้สึกนั้นเลยแต่ว่าโดย physical แล้วอ่ะเขารู้สึกข้างในเนาะอย่าง คือมนุษย์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่มาได้ถึงเป็นล้านล้านปีได้เนี่ยก็เพราะสิ่งนี้แหละเพราะว่าเราพอมีเสือมาพอมีงูมาเนี่ยแล้วก็ร่างกายของเรานี่แบบจะรู้เลยว่าอุ๊ยเราต้องหนีเราต้องเอาตัวรอดให้ได้มันจะมีบางส่วนที่ มันอาจจะเป็น unconscious นะเราอาจจะไม่ควบคุมได้ด้วยจิตสำนึกของเราเนี่ยเขา หวาดกลัวเขาพยายามทำให้เราเหงื่อออกทำให้เราตาแดงทำให้เราใจสั่นเพื่อที่จะหลุดพ้นไปจากอันตรายเหล่านั้นนะเช่นเดียวกันนะครับความเศร้าในบางครั้งเนี่ย ก็คือเขาเกิดขึ้นโดย physical เนาะโดยร่างกายโดยสรีระแต่ว่า ด้วยจิตสำนึกเราอาจจะไม่ชัดเจนอาจจะไม่ ซื่อตรงกับความรู้สึกข้างในนะยกตัวอย่างตัวผมเองเนี่ย คุณพ่อผมเพิ่งเสียชีวิตไปนะเมื่อปีที่แล้วเดือนมกราด้วยโควิดครับ
เสียใจด้วยค่ะ
ก็ คือณวันนั้นเองเนี่ยผม ขอบคุณครับก็ณวันนั้นเนี่ยผม freeze คำว่า freeze ก็คือมันจะมี3โหมดเนาะมนุษย์พอเจออะไรหนักๆอ่ะ โหมดที่1ก็คือ fight คือ
ค่ะ
เผชิญหน้าเลยนะกับปัญหาที่เข้ามาโหมดที่2ก็คือ flight ก็คือแบบ หลบไปเลยนะแล้วก็โหมดที่3ก็คือแบบทำอะไรไม่ถูกคือ
หนีค่ะ
freeze เนาะตอนนั้นนะผมรู้เลยว่า
ค่ะค่ะ
เนาะ freeze นะก็คือแบบแข็งเลยแบบทั้งไม่มันนำมันแบบชาไปเลยเงี้ยตอนนั้นเนี่ยคือโค้ชยอดเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยก็แบบ
ค่ะ
งงกับความรู้สึกตัวเองมันนิ่งไปหมดเลยเหมือนโลกมันหยุดนิ่งนะครับโดยที่
ค่ะ
จริงๆแล้วใน ในความเสียใจมันลึกมากเลยอ่ะมันลึกจนกระทั่งแบบเหมือนกับว่ามีอยู่บางช่วงที่อยู่น้ำตาก็ไหลออกมาโดยที่
ค่ะ อืม
เราเอ๊ะทำไมไหลมาได้ยังไงมาจากไหนคือไม่ได้มีที่มาที่ไปเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เนาะมนุษย์เนี่ยคือจะมี
ค่ะ
stage อะไรแบบนี้อยู่นะครับก็ความรู้จากครูโจ้เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็เลยได้ดูขั้นตอนเนาะว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่
อืม
โศกเศร้าจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย acceptance ก็คือการยอมรับมันเกิดขึ้นในท้ายที่สุดซึ่งโค้ชยอดเองเนี่ยพอถึงจุดที่ยอมรับปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้กลับมาสมดุลเหมือนเดิมเนาะหลังจากเสียศูนย์ไปพักใหญ่เหมือนกันครับคุณโจ้ครับ
อืม อืมค่ะแล้วก็ขอบคุณโค้ชยอดที่แชร์เรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้นึกขึ้นมาได้ด้วยว่าระยะเวลาก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ย เพื่อนฉันก็พ่อเสียเหมือนกัน เดือนเดียวเขาทำใจได้แล้วแต่ฉันทำไมเนี่ยปีหนึ่งแล้วทำไมฉันยังเศร้าอยู่อีกแล้วบางครั้งก็มาโกรธตัวเองอีกที่ยังเศร้าอยู่นะคะ เวลาสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันการที่จะฟื้นฟูจิตใจนะคะซึ่งเมื่อกี้สมมุติเนาะว่าโค้ชยอดใช้เวลาเดือนหนึ่งจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะคะแต่บางครั้งอย่างที่บอกมันอยู่ที่การที่เราจะยอมรับแล้วก็คุณค่าที่สิ่งเหล่านั้นที่เราสูญเสียนะมีมากน้อยกับเรามากแค่ไหนเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่เราจะสามารถเทียบว่าคนนี้เท่านี้เราจะต้องเท่านี้ไม่ใช่เลยนะคะอย่าไปกะเกณฑ์ตัวเองเนาะเหมือนกับ เมื่อครั้งที่แล้วเนาะที่โค้ชยอดได้แชร์ด้วยกันแสดงความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมายอมรับว่ามันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ไปบังคับตัวเองมากเกินไปด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะก็ได้แชร์มุมมองที่ดีแล้วก็โค้ชยอดก็แชร์เรื่องที่ค่อนข้างส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆเพจหลายคนก็อาจจะเจอ
ครับ
การสูญเสียเช่นเดียวกันจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมายทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ
ครับ
ซึ่ง
ก็อยากจะ
ค่ะ
โทษที <laughs> อยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบนะปีที่แล้วผมก็เรียนจิตวิทยามาก็ 7-8 ปีเกือบ10 ปีเนาะขนาดตัวผมเองซึ่งเราก็พอจะมีองค์ความรู้นะในเรื่องของการรับอารมณ์เนี่ย แล้วก็ยังกระเทือนขนาดนี้เนาะก็เลยอยากจะให้ทุกท่าน
ค่ะ
ได้รับรู้ไว้เลยว่าความเศร้าหรือว่าอารมณ์แบบเนี้ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆนะครับถ้าถึงจุดหนึ่งที่ เราดิ่งไปถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยขอให้น้อมรับสิ่งนั้นนะครับ
อืม
ก็ ask for help ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าแก้ปัญหาคนเดียวเพราะว่าบางทีมันเกินมือที่เราจะจัดการได้นะครับมันจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเหลืออย่าง คือยิ่งเป็นช่วงที่มีความเศร้าๆจากความสูญเสียด้วยเนี่ยนะครับขอให้ท่านเปิดใจนะครับรับการช่วยเหลือจากผู้คนนะครับจะช่วยให้ เวลาอันยากลำบากได้ผ่านพ้นไปได้ครับคุณโจครับ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะก็เป็นแนวคิดที่ดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ท้ายนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะคะไม่ต้องประสบพบเจอเนาะกับความเศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสียนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไว้ข้างต้นเนาะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องถึงวันนั้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะพอช่วยให้ทุกท่านเข้าใจความรู้สึกของตัวเองนะคะแล้วก็ อนุญาตตัวเองนะคะที่จะเศร้าโศกกับการสูญเสียนะคะอนุญาตเหมือนที่โค้ชยอดบอกเนาะอนุญาตที่จะรับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะหรือถ้ายังไม่สามารถคนรอบข้างยังไม่สามารถช่วยได้เนาะก็อนุญาตตัวเองที่จะรับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ
โอเคครับวันนี้เราก็โอ้ได้รับความรู้นะครับจากครูโจ้เรื่องการรับความโศกเศร้าเนาะซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเราเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะมีเรื่องวิธีต่างๆที่เราจะจัดการกับอารมณ์ตัวเองเนาะอย่างเดี๋ยวเขาก็พูดถึง resilience กันเนาะเดี๋ยวเราจะมีสัก episode ที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่องของการที่ฟื้นมาจากความโศกเศร้าอย่างไงนะครับสำหรับวันนี้นี่เต็มเปี่ยมจริงๆครับครูโจ้ครับอย่าลืมนะครับพวกเรานะครับ
ค่ะ
รับฟังทุกท่านจากหัวใจครับครูโจ
ค่ะแล้วก็ท้ายนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากบอกต่อเกี่ยวกับเพจของเรานะคะแล้วก็ในช่อง YouTube นะคะฝากกด subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ